คามนั่นแหละ
ชาวฟ้า
เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
คาม
ครับ
ยามบ่าย
นึกยังไงถึงมา
อ่ะ
อยากมา
ชอบดูนานแล้ว
เออเห็นเออเห็นท่านแล้วก็เราก็ไม่รู้จะทำไง
เห็นท่านแล้วก็ร้องไห้เลย
เออน้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่ได้อะไรมันตึ้งเองมันออกมา
ร้องไห้เลยโอ้ ย
มาฟังพี่เขา
เองนะ
โอ้
พูดครับ
ที่เรา
เดินทางมา
เออ
ยังไม่ทันเข้ามา
เออได้เออน้ำตาร่วงเลยความรู้สึกอะ
อ๋อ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 
เออมันเรามีได้ เราได้มาเราก็ดีใจแล้วอะ
อ๋ออ๋อแล้วได้อะไรไปบ้างยังวัตถุมงคล
โอ้ไม่เอาไม่เราไม่
เออเอาได้ดิเอาดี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 
เนี่ย
ขนลุก
โอ้ย
โอ้
ได้อะ
ขนลุกเลยขนลุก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 
ขนลุกสู้เลย
เลย
เออ
เออ
ขนลุกสู้เลยนะ
เออ
เฮียน่าจะเอารูปหลวงปู่ไปเคลือบแล้วใส่กระเป๋าตังไว้
เออ อ่า
เจ๊เอาเหรียญไปคล้องคอ
อ่า
อ๋อ
จ้านะเฮียเนี่ยเอาขนช้างนะครับกับ รูปหลวงปู่ไปเคลือบ
โอ้โหขอบคุณมากครับอ๋อ
แล้วเอาติดตัวไว้เพราะดวงไม่ค่อยดีเกิดปีอะไรเนี่ยดูแล้วเห็น
อ๋อขอบคุณมาก พี่เถาะ
ปีเถาะด้วยนั่นไงเห็นไหมขนาดไม่รู้แม่นไหม
ปีเถาะกับ 19อ่ะ
ฮะ
นั่นปีเถาะ19ปีเถาะไหมเถาะหรือมะโรง
ฮะ 19 มังกร
เอาแต่ในใบนั้นเขาเขียนว่าปี
มะโรง
มันเขียนผิด
เถาะ เอาไม่รู้
19มังกรวันที่เท่าไหร่
12
12เดือน
มีนา
มีนามังกรแล้ว19อ่ะ
ไม่รู้
หลัง14กุมภาถ้าก่อน 14กุมภาน่าจะเป็นเถาะอยู่
เอาไปเลย อืมไม่รู้
ถ้ามีนาแล้วเนี่ยมังกร
อ่า
ก็ชงไงปีหน้าน่ะชงเลย
ฮะ ฮะ
ปีหน้าปีมังกรชง
ฮะ ฮะ
ก็มีบัตรกดเนาะ ไปเข้าไปสู้ไป
เอามาดูด้านหน้ากันครับเป็นอย่างไรบ้าง คุณยายกับครอบครัวเดินทางมาล่ะ
ได้ดีแล้วไม่เล่นที่เล่ นั่นไงไม่ได้เตรียมมาแล้ว มาแล้ว
ลงทะเบียนก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ลงทะเบียนก่อนเนาะ
มีขนมอยู่ในรถ
นี่ฮะ
ที่ลงมา
ยินดีต้อนรับนะครับลงทะเบียนก่อน นี่พ่อ โอเค หน่อยนึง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  หน่อยนึง เอ้าลุงเป็นยังไงบ้าง
นะ
มาจากไหนเนี่ย
สระบุรีบขส
เอ้า บขส.
<laughs>
เอ้าเหรอ มาจากบขส.ใครเหมามา อ๋อมี
ผู้โดยสารเหมา
ผู้โดยสาร มาเยี่ยมพ่อพลายบ่
เขามาจาก ปทุมครับผม
อ๋อ
เขามาจากปทุมเขาบอกจะมา
เขามาจากปทุมเขานั่งรถมาลงบขส.
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เหมารถมอเตอร์ไซค์ลุงมาที่นี่
ครับผม
เหมามากี่บาทครับเหมามา
โอ้สองคน300
อ๋
ครับ
เออราคาไม่แพง ถือว่า คุ้มมากๆเลยราคานี้เป็นราคาที่มิตรภาพ
<laughs> ครับ
เออ แล้วโอเคไหมล่ะราคานี้
ก็โอเค
ไกลไหมจากนี้ไปบขสเนี่ย
ก็13-14 โลประมาณ
13-14 โลก็โอเคนะ
ครับ
เออได้อยู่ได้อยู่
ครับ
ถือว่าโอเคอยู่
<laughs>
นะครับแล้วมาบ่อยไหม
ก็บ้านผมอยู่แถวนี้แต่ว่าผมไปวิ่งรถที่นู่น
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้เราก็ได้รู้ไปประจวบเหมาะก็คือ
<laughs>
เพราะว่าบางคนเนี่ยมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์บางคนเขาไม่รู้ไหม
เขาไม่รู้ครับไม่รู้บางคนเขาก็ไม่รู้
เขาไปเขาก็พาผู้โดยสารเนี่ยปู๊ดไปนู่นนะครับเห็นพาอยู่นะแต่เขาไม่จอดเขาก็
ใช่ <laughs>
เขาไปนู่นนะครับ
อ่า
ไปจน มาลำมาลอยไปนู่นนะฮะไกลพอสมควรจนกลับมา
ครับผมก็คนเนี่ยห้วยแห้ง
อ๋ออยู่ห้วยแห้งนี่บ่
อยู่หนองปือ
โอ้
บ้านอยู่หนองปือนะอยู่
ครับแต่เราก็ทราบข่าวว่าที่นี่มีศูนย์ของอนุรักษ์ช้างอยู่
ครับผมก็
ชาวบ้านในแถวห้วยแห้งเนี่ย
แถวบ้านเขาก็มาบ่อย
มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขารู้ข่าวว่ามีศูนย์อนุรักษ์ช้างอยู่แถวนี้ มี
ก็
แทบจะทุกคนนะ
แทบจะทุกคนแล้วตอนนี้รู้ครับรู้
รู้หมดเลย ถ้าใครหลงถอกหลงทางมาถามแถวๆเนี้ยนะ
ใช่ ก็บอกได้
บอกได้หมดเลย
<laughs> ครับผม
นี่ฮะขอบคุณลุงครับผม
ครับผม
ครับก็ถือว่า นะ การเดินทางนะฮะใครเดินทางมาที่บขส.เนาะก็สามารถเหมานะฮะ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาได้นะครับไปกลับประมาณ300 บาทนะ จากบขส.สระบุรีนะครับ300 บาทนะ เราจะใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าสักครึ่งชั่วโมง มาเยี่ยมมาชมแล้วก็เดินทางกลับเนาะมา ชมพ่อพลายเอกชัยนะครับ เราเดินทางกลับนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ถือว่า ถ้าใครหลงทางนะในเอเรีย10 กิโลเมตรนะทุกคนแทบจะรู้หมดเลยฮะ ศูนย์ ช้างทองคำอยู่ตรงไหนถามได้เลยฮะพ่อพลายเอกชัยเนี่ย ถือว่ามีคนรู้จักพอสมควรนะครับ
เข้ามาแบบว่าไม่ดูไม่
กล้วยฝากให้พ่อพายได้นะ
อ๋อรับปากกับเฮียเดย์ไว้แล้ว
ถ่ายรูปกับกุ๊กกา
ใช่พี่ไหมที่เหมามอไซค์มาใช่พี่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
อืม
ก็ไม่รู้จะมายังไงยอมมันก็ต้องมาแล้วอ่ะ
อ๋อ นั่งรถไฟมาเหรอ
นั่ง
นั่งรถตู้ประจำทางค่ะ
รถตู้มา
อ๋อนั่งรถตู้มาลงสระบุรี
ก็ไม่รู้ไงแล้วก็เพิ่งมาน่ะ
ดีแล้วโชคดีแล้ว
อืม ก็โอเคนะ
เอา
ไม่
เอา
เออไม่แพงไม่แพง
ทรายอ่ะเอาน้ำมาน้ำสะอาดอ่ะแล้วเอาทรายพ่อพายอ่ะโรยไปในน้ำแล้วก็สวดบทอิติปิโสสัก9จบตั้งนะโมก่อนแล้วก็สวดอิติปิโส
อ่ะนี่ก็ถือว่า สมความตั้งใจของพี่เขาเดินทางมาจากปทุมธานี นั่งรถตู้มาลงที่บขส.เนาะแล้วก็ ต่อวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างถือว่าคุ้มครับตกคนละ150 บาทบางคน500นะ โดนมอเตอร์ไซค์ เหมามา500นะ เที่ยวเดียวด้วยก็มีนะฮะ แต่ต้องถามราคาครับอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะครับ ไปกลับนะครับ
พี่เกิดปีอะไร
ยังไงก็
อ๋อแต่ปีดีทั้งคู่เลย
ลองพูดคุยลองหาถามมาหลายคันเอา
นับถือพี่
นะครับ เราไม่ใช่ว่า
เทียนหลอด
คุยกับเขาจบปุ๊บขึ้นปั๊บมาเลยนะ
ด้วยมาลงกับฉัน
ราคาอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะ
เอาแค่
ถือว่าเป็นราคามาตรฐานของที่นี่เนาะ
ใกล้ๆกันผ่าน
เพราะว่าเท่าที่ผมถามหลายคนที่เขาเหมามาก็ประมาณนี้นะฮะ
ไม่ได้เล่นไลน์เหรอ
โจจับแค่ไงโจเข้าโทรอย่างเดียวยัง
มาโลกันแล้วหนูหน้ารวยมากเลยเนี่ย ดวงอ่ะแล้วก็เกี่ยวกับที่พักด้วยแต่ไม่เป็นไรเอาทรายไปโรยแล้ว ไม่มีเบอร์ติดต่ออะไร
ก็พายก็กำลัง กินหญ้า นะฮะ อย่างสบายอารมณ์อยู่เนาะ ครับพ่อพายก็ กินหญ้าอยู่นะฮะ อย่างมีความสุขนะ นี่คือแม่ๆของพ่อพลายที่มาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าๆครับ เก็บบรรยากาศที่ศูนย์ช้างทองคำให้ทุกคนได้ชมกันครับ นั่งรถมอเตอร์ไซค์จากบขส.สระบุรีมาราคาเท่าไหร่นะก็เปิดเผยในคลิปแล้วนะครับ300 บาทนะ ไปกลับนะ ลองดูเผื่อคนที่ ไม่สะดวกเรื่องการขับรถเดินทางมาก็สามารถนั่งรถบขส.มาได้นะรถตู้มาลงนะ มาลงที่บขส.สระบุรี แล้วก็นี่แหละฮะ มาที่ห้วยแห้งนี่แหละศูนย์ช้างทองคำเนี่ยฮะประมาณ14 กิโล นะครับก็ลองดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอลงคลิปก่อนสวัสดีครับ